นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาความจริงเนี่ยเมื่อคืนนี้เขาก็พอทราบกันอยู่แล้วว่าวันนี้เนี่ยนายกจะมาแถลงนะครับตอนแรกเข้าใจว่าจะแถลงตอนเช้าประมาณเก้าโมงครึ่งทุกคนเนี่ยก็ตื่นมาเฝ้ารอว่าจะแถลงล็อกดาวน์หรือเปล่าอันนั้นเป็นไฮไลท์เลยถ้าเกิดล็อกดาวน์เนี่ยโอ้โห
ใช่
ชีวิตคนเนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนกันเยอะนะครับแต่ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยก็ถ่ายทอดผ่านทางโทรทัศน์ช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาตรงนะอ่ะไปฟังก่อนว่านายกพูดว่าอย่างไรบ้างเชิญครับ
การมอบอำนาจของผมลงไป ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดนะทั้งข้าราชการพลเรือนตำรวจทหารทุกเรื่อง ช่วยกันปราบปรามทุจริตให้ผมด้วยนะถ้าพูดลอยๆผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็สืบจับอยู่เนี่ยเดี๋ยวคงจับได้แล้วนะที่ผ่านมาเขาก็จับแต่เขาไม่ได้พูดเป็นข่าวแค่นั้นเอง นะวันนี้ก็จะต้องสร้างให้มากยิ่งขึ้น คนสงสัยเยอะไง ก็ต้องไปดูไอ้ที่ท่านบอกว่าเอ๊ะมีผู้อำนาจสั่งรถตู้เข้ามาใครผู้อำนาจตรงที่ว่าใครมันกล้าสั่งมาเลยผมปลดมันเดี๋ยวนี้ เอามาเลย จะส่งรับมาก็ได้จะชื่อใครอะไรมาผมสอบให้หมดแล้วผมก็ดูในโซเชียลก็มีส่งชื่อมาผมกำลังสอบอยู่หลายคนอยู่กัน นะ ท้องถิ่นท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านพวกนี้ ทั้งหมดอะ โอเคไหมพอใจไหม พอใจไหมจ๊ะ ข้อมาเธอต้องระวังตัวเองนะ ย้ำคนที่ไปไหนเวลาเธอไปพื้นที่ที่มีคนเยอะๆเธอไปเจอนักข่าวเธอใส่หน้ากากมาซะก่อนแล้วเธอถามว่าคุณทำไมคุณไม่ใส่หน้ากากล่ะ ช่วยฉันอย่างนี้ได้ไหมเออเนาะ แล้วใครที่รู้ว่าไปพื้นที่ความเสี่ยงถ้า ถ้าไม่ต้องการจะเป็นภาระกับใครมากสุดก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละสิบสี่วัน ทางการแพทย์เขาบอกเออมันก็จะดีขึ้นแต่ถ้ายังไม่ดีตรงนี้หาหมอ รักษาได้ได้หมดอะไม่มีตายเลยไอ้ตายตอนแรกเพราะมันมันยัง อะไรยาเยอะก็ยังไม่พร้อมไม่มีวันนี้ยาก็พร้อม ไม่ได้หวังให้ใครตายเขายืนยันว่าถ้ารักษาทันเวลาให้ยาพาพาอะไรนะ พาริลาเวียใช่ไหมหายหมดอะ แล้วทุกคนหลายคนก็ไม่ต้องใช้ยาก็หายเพราะภูมิต้านทานมันจะเกิดขึ้นมาเองโดยเฉพาะคนที่แข็งแรงใช่ไหมมันก็เสี่ยงกับเด็กคนชราสูงวัยแล้วอะไรผู้ที่มีโรคประจำตัว อันนี้ความเสี่ยงสูงเรื่องวัคซีนก็กำลังพัฒนาการอยู่อันนี้กำลังติดตามอยู่ของต่างประเทศก็มีข่าวหลายประเทศก็ฉีดอยู่ก็ตามมาฉีดแล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นเราไปตามดูที่เราต้องเขาเรียกอะไรมีมาตรการที่ ที่อะไร ตรวจสอบให้เกิดความชัดเจนมันไม่ได้หรอกนะ ก็เขาฉีดก็ฉีดเราต้องพร้อมจะฉีดเมื่อไหร่เขาว่ากันมาเมื่อปลอดภัยไม่มีเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ เออผลข้างเคียงถามหมอ โอเคนะจ๊ะ อะไร ถ่ายทอดสดนะจ๊ะก็ ขอโทษทีนะถ่ายทอดสดเขาเพิ่งมาบอกผมเนี่ย นะ อืมผมก็อยากจะดูเดือดผมนึกจะพูดกับสื่ออย่างเดียว นะวันนี้ก็ถ่ายทอดสดก็เรียนกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศด้วยนะครับผมไม่อยากให้ทุกคนตื่นตระหนก เราเคยตื่นตระหนกมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเริ่มมีการแพร่ระบาดใช่ไหมเราก็สามารถทำทุกอย่างให้มันคลามดาวลงให้มันสงบลงได้ระดับที่น่าพอใจวันนี้เมื่อมันเกิดมาอีกตราบใดที่ที่โลกยังแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้วัคซีน
อ่าก็เป็นมีมประจำวันที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ
ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าทุกคนเนี่ยรู้กันตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่านายกจะแถลงวันนี้ แต่คนเดียวที่ไม่รู้ว่าแถลงวันนี้ก็คือตัวนายกเอง
เขารู้ว่าแถลงแต่เขาไม่รู้ว่าแถลงสดหรือเปล่า
แต่เขาไม่มีคิวเหรอ หมายถึงว่าถ้าไม่แถลงสดตอนนี้มันก็ต้องมีคิวที่จะไปนัดอัดบันทึกเทป แต่ว่านี่ก็แถลงไปเลย คือในในวันนี้เนี่ยคือว่านายกเนี่ยกาดตก กาดตกในเชิงว่าไม่ไม่เกี่ยวกับโควิดนะ แต่กาดตกว่าอ๋อตัวเองนึกว่าพูดกับสื่ออย่างเดียว แต่ความจริงเนี่ยถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศเลยนะครับ
อืม
เอาเอาสาระก่อนคุณผู้ชมเอาสาระก่อนทีมข่าวของเรานะครับ
อ่า
ใช้ความพยายามเป็นอย่างสูงนะครับ ในการลำดับว่านายกพูดอะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับ จากที่แถลง สิบ นาทีที่ผ่านมา แยกออกเป็น สิบสี่ ข้อคุณผู้ชม ข้อแรกสำคัญที่สุด หนึ่ง ยังไม่ล็อกดาวน์ประเทศไทยนะครับ ข้อสอง กระทรวงสาธารณสุขควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ถือว่าระดับนั้นน่าพอใจ
อืม
ข้อที่สาม ให้อำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศล็อกดาวน์ตามความจำเป็น
ค่ะ
ข้อที่สี่ กำหนดพื้นที่คุมโควิด สิบเก้า ไม่แบ่งสี แต่ว่าแยกเป็นระดับความเสี่ยง แต่ว่าทดไว้นิดนึงคุณผู้ชม ถึงตอนที่นายกแถลงเนี่ยบอกว่าไม่แบ่งสีก็ตามเนี่ย แต่ว่าถึงเวลามาบอกว่าแยกเป็นระดับความเสี่ยง แล้วเวลามันต้องสื่อสารออกไป มันก็เป็นการแบ่งสีอยู่ดีนะครับ อันนี้ให้เข้าใจตรงกัน ข้อที่ห้า ก็ขอให้คนไทย เจ็ดสิบ กว่าล้านคน ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ข้อที่หกนะครับ ใครที่รู้ตัวว่าไปพื้นที่เสี่ยงเนี่ยก็ให้กักตัว สิบสี่ วันไปเลย ไม่ต้องบังคับ ข้อที่เจ็ด แรงงานต่างด้าวต้องทำให้อยู่ในระบบขึ้นทะเบียนถูกกฎหมาย ข้อที่แปด ควบคุมพื้นที่แรงงานไม่ได้ขึ้นทะเบียน ข้อที่เก้า รัฐบาลเนี่ยมีหน้าที่ต้องดูแลคน เจ็ดสิบ ล้านคน ก็ยืนยันว่าจะดูแลเต็มที่ ข้อที่สิบ ใครจะด่าจะว่านายกเนี่ยนายกจะรับไว้ทั้งหมด ไม่โกรธ ข้อสิบเอ็ด สั่งตรวจสอบกระแสข่าวผู้มีอำนาจสั่งรถตู้เข้ามาและปลดหมอให้หมด ข้อที่สิบสอง ใครที่ป่วยโควิดเนี่ยสามารถรักษาได้หมด ยามีพร้อมไม่หวังให้ใครเสียชีวิต ไอ้ตรงที่ท่านพูดถึงยาฟาพิเวียเนี่ยนะครับ
อืม ฟาริพิลาเวีย
ฟาวิพิลาเวีย อ่า เราก็พูดตามนายกนะ ข้อสิบสาม ไทยกำลังติดตามการพัฒนาวัคซีนโควิด แล้วก็พร้อมที่จะ ฉีดเมื่อตรวจสอบแล้ว ตรวจสอบแล้วพร้อมแล้ว แล้วต้องไม่มีผลข้างเคียง แล้วข้อสิบสี่ ข้อสุดท้าย งานปีใหม่จัดได้ แต่ว่าต้องรู้ที่มาของผู้มาร่วมงานนะครับ อันนี้เป็นการสรุปของทีมข่าว workpoint today จากการแถลงของนายกประมาณ สิบ นาที ซึ่งเป็นการแถลงแบบที่ท่านเองนั้นไม่รู้ตัวว่าถ่ายทอดสดอยู่
อืมค่ะนอกจากนี้นะคะก็บอกด้วยว่าหลังจากนี้จะมีการแถลงข่าวทุกวันเพื่อทำความเข้าใจกับประชาชนค่ะแล้วก็ที่ประชุมเนี่ยมีข้อสรุปให้มีการกำหนดพื้นที่คร่าวๆที่ต้องแบ่งโซนเนี่ยเพื่อจะเห็นว่าการบริหารจัดการของแต่ละพื้นที่เป็นยังไง ตามความรุนแรงของสถานการณ์ แล้วก็หามาตรการว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีมาตรการยังไง แต่ว่าหลักๆแล้วนะคะ ก็ขอให้แต่ละจังหวัดเนี่ยให้ผู้ว่าแล้วก็คณะทำงานพิจารณาเองว่ากิจกรรมใดทำได้ กิจกรรมทำใดไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะงานสาธารณะที่ไม่รู้ที่มาของคนที่เข้าร่วมงานเนี่ย ถ้าเกิดว่าจำนวนจำกัดเนี่ย ก็ถ้าในโซนบางโซนก็อาจจะจัดได้ แต่ว่างานสาธารณะขนาดใหญ่เนี่ยโซนสีแดงจัดไม่ได้เลยค่ะ
ครับ ปกติที่ผ่านมาเนี่ยท่านจะเวลาออกมาแถลงช่วงหลังๆนะเอ่อ เวลาแถลงเนี่ยจะสคริปต์จะแน่นเป๊ะเลยนะครับ ปรากฏว่ารอบนี้เปิดมาดูปุ๊บคนก็งงกัน เดี๋ยวย้อนไปดูกันหน่อย จังหวะที่ท่านเนี่ยก็เหมือนเพิ่งรู้ตัวว่าอ้าวมันถ่ายทอดสดอยู่ เชิญครับ
โอเคนะจ๊ะ อะไร ถ่ายทอดสดนะจ๊ะ ก็ ขอโทษทีนะถ่ายทอดสดเขาเพิ่งมาบอกผมเนี่ย นะ อืมผมก็อยากจะดูเดือดนะผมนึกจะพูดกับสื่ออย่างเดียว นะวันนี้ก็ถ่ายทอดสดก็เรียนกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศด้วยนะครับผมไม่อยากให้ทุกคนตื่นตระหนก เราเคยตื่นตระหนกมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเริ่มมีการแพร่ระบาดใช่ไหมเราก็สามารถทำทุกอย่างให้มันคลามดาวลงให้มันสงบลงได้ระดับที่น่าพอใจวันนี้เมื่อมันเกิดมาอีกตราบใดที่ที่โลกยังแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้วัคซีนยังไม่มี มันก็อาจจะมีโอกาสที่เกิดขึ้นอีกนั่นแหละแต่เมื่อเกิดแล้วความพร้อมของเราพร้อมไหมล่ะใช่ไหมแพทย์พยาบาลหมอระบบการคัดกรองครบไหมครบครบพร้อมนะรองรับได้ต่อมาก็ดูว่า
อ่า เนี่ยนะครับโหแต่ท่านก็เปลี่ยนโหมดเร็วนะ พอรู้ว่าถ่ายทอดสดปุ๊บเปลี่ยนโหมดเลย
กราบสวัสดีพี่น้องเลย
เออตอนแรกยังโอเคนะจ๊ะอยู่เลยนะครับ แล้วตอนแรกท่านก็เหมือนว่าบอกว่าเออดุเดือด แต่ความจริงตอนที่พูดที่เข้าใจว่าคุยกับนักข่าวอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้ดุเดือดขนาดนั้นนะ วันนี้เนี่ยถ้าเทียบแถลงหลาย ๆ ครั้งกับที่ท่านเคยจัดรายการอะไรมาเนี่ยก็คือไม่ได้ดุเดือดขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ายอมต้องเรียนตามตรงว่า พอท่านไม่รู้ตัวว่ามันถ่ายทอดสดอยู่ แล้วก็เข้าใจว่าคุยกับนักข่าวอย่างเดียวเนี่ยคนทั้งประเทศที่ติดตามข่าวอยู่วันนี้เนี่ยเขาเขาดูกันเยอะจริง ๆ ดูกันทั้งประเทศ
ค่ะ
เพราะว่าเฝ้ารอว่าจะมีการประกาศล็อกดาวน์หรือเปล่า พอคนเขาเปิดมาดูแบบนี้เขาก็งงจริงๆนะว่าเอ๊ะตกลงสาระสำคัญอยู่ตรงไหน ฉันต้องต้องเริ่มตั้งใจฟังตอนไหนนะครับ
อืม
ซึ่งอ้าวคุณผู้ชมก็กรอกลับไปดูได้ว่า workpoint today สรุปมาให้แล้ว สิบสี่ ข้อนะครับสำคัญที่สุดก็คือไม่มีล็อกดาวน์
คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ workpoint Today ค่ะ